มาเด้ ไฟช็อตได้สูเอ้ย ไฟช็อตได้ เขายังบ่ได้ถอดได้ คันแข้ว คันแข้ว น้ำในสระคือแห้งแล้ว ปลาหรือกุ้งมาอยู่ ถอดแล้วบ่เล็ก ฮะ เอา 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 แล่นมาก่อน เอา แม่นหยังบาดนี้ โอ้ย บาดละถอดไฟละฮู้แท้เนาะ พากันตำไปเลยบาดนี้ สายหลุดเฮาบ่ได้ย้าน ฮู้จักหยังนี่ว่าเขาถอดไฟ ฉลาดหมูนี่ก็ได้ โอ้ย ผู้ไปแล้วผู้ หลุด มื้อนี้ฮู้จักเนาะ ฮู้จักว่าปิดประตู ฮู้จักลงไฮ่นา มื้อนั้นน่ะนะ ลืมปิดประตู คือบ่มีไผตัวใดลงไฮ่นา แล่นกายปุ๊ดไป ขึ้นเฮากลางบ้านผู้ ผู้ ผู้ สัตว์ลงไปแล้วเลย ผู้ ผู้ เห็นแต่หลังแวบๆ ผู้ สิลงสระใหญ่แล้วผู้
มันหิวน้ำ
น้ำในสระ เออ คือไปอึด
น้ำสกปรก
ฮะ ลวานเนี่ย ลงไปลวานเนี่ย กลับมา กลับไปกลับมารถได้กินแน่เลย ได้กินในรถ กลับขึ้นมาอีกแล้ว เอ้า แล่นผู้ โอ้ แล่นมาราธอนมาแล้วผู้ เอ้า ผู้ ผู้ เอ้า พากันกลับขึ้นมาเฮ็ดหยังบัดนี้ อ้าว ลวดได้ ลวดไฟฟ้าได้ โอ้ นี่หยังแตงโม ทั้งฮ้องทั้งแล่นผู้ ช่วงนี้ก็ราคาหมูตกต่ำจ้ะพี่น้อง ถ้าแม่นไผเลี้ยงหัวอาหารหรือว่าเลี้ยงแต่ฮำอย่างเดียวนะ มันสิบ่ได้กำไรได้หยังเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ แต่สำหรับเลี้ยงแบบเฮานี่ 2-3 มื้อเฮาจะมาเกือเทื่อหนึ่ง มันก็ยังมีหญ้า มีอาหารอย่างอื่นให้กิน มีกระปุ้งกระปูในไฮ่นา มีขี้กระดงขี้กระเดือน จิหล่อ จิหล่อ หรือว่าจิ้งหรีดนะจ๊ะพี่น้อง มันก็ได้กินคือกัน มันได้กินหลายอย่าง แล้วก็เฮาเก็บหมากกระบงกระบกมาให้กินจ้ะ และมันก็ซ่อยเฮาหลายๆอย่างอยู่ ขี้มันก็ได้เอาไปเฮ็ดฝุ่นเฮ็ดปุ๋ยใส่กกไม้กกตอก และในสวนมะพร้าวของเฮา ในสวนมะพร้าวของเฮาจ้ะ ทางในพี้เป็นสวนมะพร้าวของเฮา มันก็ซ่อยกำจัดต้นหญ้าคา ต้นหญ้าจากกกมะพร้าว จากที่เคยฮกๆ เดี๋ยวนี้ก็แปนขึ้นหลายจ้ะพี่น้อง กำจัดหญ้าไปในโตจ้ะ ถ้าเฮาเลี้ยงแบบนี้จ้ะพี่น้อง เลี้ยงปล่อยทุ่งไร่ทุ่งนาแบบนี้ มันก็ซ่อยลดต้นทุนไปได้หลายจ้ะพี่น้องเอ้ย ประหยัดไปได้หลายเติบ ฮำกระสอบหนึ่งก็กระสอบละ 160 จ้ะ ฮำกระสอบหัวอาหารนะ กระสอบหนึ่งก็ เฮาก็เกือได้อยู่ประมาณอยู่สามเทื่อ สามเทื่อ สี่เทื่อ เฮาเกือได้ เพราะว่าเฮาบ่ได้เกือซุมื้อเนาะ เฮาสองสามมื้อเฮาจะมาเกือเทื่อหนึ่งจ้ะ เฮาเกือตอนเช้าก็แล้วตอนแลง ถ้าสักคือมื้อนี้เฮามาตอนแลงแบบนี้ เฮาก็เกือตอนแลง ตอนเช้าเฮาบ่ได้เกือ เพราะว่าเฮาหากมาตอนแลง บัดนี้มื้ออื่นเฮานอนเฮือนเฮาเนาะ มื้ออื่นเช้าเฮาก็ลงมาเกืออีกจ้ะ ลงมาเกือตอนเช้า แล้วตอนแลงเฮาก็บ่ได้เกืออีก ก็อีกประมาณสักสองสามมื้อพู้นแหละ เฮาจั่งสิมาเกืออีก บางคนอาจสิมองว่ามันอดอยาก มันบ่ได้อดอยากจ้าพี่น้อง ขนาดหมูที่มันอยู่ตามธรรมชาติ มันก็ยังหากินตามป่าตามดงคือกันจ้ะ อันนี้เฮาก็มีทุ่งไร่ทุ่งนาให้มันหาอยู่หากินจ้ะ มีกะปู มีเจล่อ มีขี้กระเดือนให้มันหาอยู่หากิน และก็ถ้าเฮามีไอ้กกไม้กกตอก หญ้าหมากม่วงก็ได้กินหมากม่วง คืออยู่ในเฮือนแต่ก่อนเฮาเลี้ยงอยู่ในบริเวณเฮือนเฮาก็มีกกหมากม่วง มีกกหมากชมพู่ มีหมากตอง มันก็กินจ้ะพี่น้อง เวลามันหล่นลงมันก็ได้กินหมด กินหน่อไม้หน่อมัน แต่เฮาลงมาทุ่งนา ลงทุ่งนามันก็มีขี้กระด้งขี้กระเดือน มีหัวหญ้า หัวหญ้าอ่อน แล้วก็หญ้าอ่อนมันก็กิน แล้วก็จักหน่อยหนึ่งก็เห็นบ่ ข้าวที่แบบเฮาบ่ได้หว่าน ข้าวที่มันเหลือจากปีกายนี่มันหล่นลง แล้วก็มันก็ขึ้นต้นใหม่ ขึ้นเป็นต้นข้าวใหม่ แล้วก็ออกฮวง กับหมูเฮาก็สามารถกินได้จ้า แล้วก็มีกบมีเขียดมันก็กินคือกัน มันกินหมดละ คือได้ยินเสียงอุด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  คือหมูน้อย หันหลังมาก่อนพี่น้อง ออกมาแล้วนี่ อยากออกมานำหมู่แล้ว อยากออกมานำเอื้อยนำอ้ายนำพ่อนำแม่แล้ว เอามาเบิ่ง เพิ่นสิออกมาได้บ่ สิฮ้องออกมาให้ฮู้จักทำมาหากิน อันนี้ก็ได้ให้ฮู้จักหาอยู่หากิน มาอุดอุดอุด ได้ 2 อาทิตย์พอดีแล้วนี่เนาะ อุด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  ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว สิข้ามฮั้วนี่ได้บ่ฮะ ฮั้วสองฮาวนี่ เขาถอดออกก็ไปดึงออกหมด ออกมา ออกมา ออกมาเร็ว เร็ว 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 อันนี้ก็เริ่มหาอยู่หากิน เริ่มดุดเลย บ่ ป่าก็มีขี้ดิน เห็นแม่กับเอื้อยอ้ายพาดุดก็ดุด เริ่มหาอยู่หากินเป็น ออกมา ออกมา แล้วก็ถ้าเฮาเลี้ยงแบบนี้บ่มีโรคมีภัยพี่น้อง ตั้งแต่เฮาเลี้ยงมาบ่ได้มีโรคมีภัย เขาบอกว่าเป็นโรคขี้เหี้ยอย่างนั้นอย่างนี้ โรคหมูเฮาบ่มีเด้อจ้ะ บ่มีโรคขี้หงขี้เหี้ย พยงพยาธิก็บ่มีจ้ะ หมูเฮาค่ะ เฮ็ดใดจักว่าบ่มีพยาธิ เวลาอันเขาไปชำแหละเนาะ เวลาเขาซื้อจากเฮาไปแล้วเขาไปชำแหละ เขาบอกว่าบ่มีพยาธิจ้ะพี่น้อง แล้วก็มันก็บ่หลาย เพราะว่าเฮาเลี้ยงแบบว่ามันกินหญ้ากินยูไปได้ซะ อุ้ยนะ สักกระดองออกมาเลยนะ ใส่เบิ่งดู บักโกโก้หรือสาวช็อกโกแลตวะ เบิ่งดู มันเป็นตัวเถิกหรือตัวแม่ เบิ่งแล้วนี่ห้าวๆ แบบนี้เนี่ย ย้านเป็นตัวแม่ ตัวนั้นอยู่ดื้อกว่าหมู่ กินก็เก่งกว่าหมู่ มันแม่นตัวแม่หรือตัวเถิกวะ มันเป็นบักโกโก้หรือสาวช็อกโกแลตวะ มาเร็วๆ มาเร็วๆ สิเบิ่งนี่ มาเร็ว โอ้ อีกห้าตัวแล้วยังมาบ่ได้ ตัวนี้เก่งกว่าหมู่ สักกระโดดออกมาเลย แข็งแรงจ้ะหมูเฮา ถ้าออกมาจากท้องแม่แล้วคือรอดชีวิต โอ้ย แม่นอีหลี ตัวแม่ สาวช็อกโกแลต สาวช็อกโกแลต ตัวนี้แข็งแรงกว่าหมู่ กินก็หลายกว่าหมู่ ห้าตัวนั้นออกมาบ่ได้ ตัวนี้ออกมาได้เฉย ผู้หาดุดเลย หั่นน่ะ ได้กินแล้วหา รู้จักหาอยู่หากินได้ โอ้ มีฮำไหม ฮำบ่ได้ผสมน้ำ สิกินเป็นบ่บัดนี้ แม่กับพ่อกับเอื้อยลงไปมาแล้ว ลงไปทุ่งนามาแล้ว อุดอุดอุด สิกินเป็นอยู่บ่ล่ะ ส่วนมากกะคู่มื้อนี้ยังเป็นฮำบดแกบซะส่วนหลายจ้ะพี่น้อง มันบ่แม่นว่าอันฮำแบบเฮาสีข้าวตะกี้ มันจะเป็นโรงสีน้อยนะเนาะ โรงสีน้อยแล้วมันจะมีอันตูบดแกบนำ หมูก็เลยบ่อยากค่อยกินหมูน้อย ถ้าหมูใหญ่กินอยู่ ถ้าหมูน้อยแบบนี้มันก็บ่อยากกิน ปากนี่ก็ดูดหาอยู่หากินนี่ มีแต่ขี้ดิน ยังออกมาบ่ได้อยู่ห้าตัวหั่นนะ ออกมาได้แล้ว มาได้ตึงนาน สักกระโดดออกมาเลย ออกมา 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 ยังอีกสาม อันนี้ออกมาสามแล้ว ออกมาหัดหาอยู่หากินมึงดู ลงไฮ่นาแล้วสิหาเห็นอยู่บ่ล่ะเนาะ ผู้สักกระโดดออกมาแล้ว ยังอีกสองบัดนี้ หั่นน่ะ เบิ่งซอสเด็ดเพิ่นมันสินาน <laughs> เอา เอา หลบกับคือเก่า สักกระดองบ่หวิด ออกมาได้สี่ ยังเหลืออีกสอง สักกระดองบ่หวิด เฮาก็บายมันดุๆ ลูบมันดุๆ มันก็ลึงจ้ะพี่น้อง หมูมันก็ฮู้จักเด้อ บ่แม่นเจ้าของมัน มันก็ตื่น มันก็ฮ้องเด้อ ขนาดเจ้าของบางเทื่อเหิงจั่งมาเทื่อหนึ่ง มันก็ยังตื่นนะ อุดอุด เออ เปิดให้ซะ สองโตสักกระดองออกบ่หวิด หั่นน่ะ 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 หัดดุดแล้วนะ หัดดุด หัดหาอยู่หากินแล้ว ได้ 2 อาทิตย์แล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย อันนี้นะ อันนี้หมูเถิก อันนี้หมูเถิก อันนี้ แม่นไผอยากได้ก็สามารถติดต่อมาได้เด้อจ้ะพี่น้อง ให้มันได้ไอ้สักเดือนหนึ่ง แม่นไผอยากจองไว้ก็ได้จ้ะ กะตัวละ 500 จ้ะพี่น้อง ได้เดือนหนึ่งแล้วก็สามารถเอาออกนมแม่ได้ สามารถเอาไปเลี้ยงได้ กลับเข้าไปอีกแล้ว มันบ่กล้าไปไกล มันยังน้อยอยู่ แล่นลุกลิกๆๆๆ ไปแล้วพู้น อุดอุดอุด บ่เคยเป็นโรค บ่เคยไข้ บ่เคยเป็นโรคขี้เหี้ยขี้ฮวายหมูเฮาค่ะ เพราะว่ามันอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง แล้วก็เป็นพื้นที่กว้าง บ่ได้แออัด มันก็เลยบ่ค่อยมีโรคมีภัย แล้วก็ร่าเริง ขนาดบายดุปานนี้ก็ยังอยากตื่นเด้ บางเทื่อ ยังบ่อยากให้จับให้บายปานใดเด้ ขนาดเฮาอยู่กับมันตลอด